มาครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ได้เมนูอาหารสิงโตอีกแล้วครับมื้อนี้นี่ป๋อโถโพดว่าตับเนาะ อาจารย์ซื้อใส่คือได้ตับหลายแท้
โอเค
เท่าเทียนโอ
โอ้เป็น้ตาเป็นชื่อเนาะ
ไปตามไปซื้อดูเนาะครับเนาะตับใหญ่ดีวะ
ด้านไหนครับบอกนี้
ในการครับผม
ครับผมไม่ซื้อร้านไหน
ผมมีซื้อแล้ว
ด้านแถวใด
<laughs> ของถง
ของผมโอ้ซื้อของผมบ่ครับ
เอาเดี๋ยวเห็ดแจ่วแซ่บๆจุแซ่บๆทำกันพี่น้องครับ ทีมงาน คือเกา
เหลือคนเรา
มาครับผมบาทนี้อุ้ยแจ่วเขาก็แล้วละ
เอาไหมเติมก้นเลยเดี๋ยวเขาจะค่อยย่าง
ครับเดี๋ยวถาพักจักหน่อยก่อน
ปิ้งเลยครับเดี๋ยวผมจะข้าง
เอ้ ยถั่วมาแล้วบาทนี้
ทางนอก
ลองผ่าขี้ริ้วก่อนเลย นี่แล้วพื้นใหญ่ๆพี่เดี๋ยวนี้ กึดๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เฮ้ยตามเรื่อง โอ้ลืมลืมซื้อผักหอมมาเอา ไปล่างข้ามาแท้ๆไปไปเมื่อถึงสามเมื่อกี้นี่
นี่
นี่เด็ดใส่จักหน่อยจานเลยใส่เจียว มาครับผม แซ่บเหมือนกันครับผม อืม
กึดๆเนาะ
อืม
เอาเอาเอา
แม่คุณวิ่งกับแม่
เอาเอา
<laughs> อือนี่แหละจาน เนาะจานเนาะ
ตามเรื่อง กึดกึด
กึ
อืม
ดๆเลยอ่ะ
เอ
บายบายบายเอาโซ่กล้องจากบากกันนะคุณวิน
อ สู้กันนะฮะ
อืม
อืมอืม
ได้การ
อืม จับจับ
เอาจานครับบายดูจะขัดจักตอนดู
ต่อยเขาไล่เขาบนโตเลย
อืม โอ้
อืม โอ้ยทั้งมากกูมากเลยเว้ยสดวะ
อืม อืมบึบเข้าไป ปาโทษ
อืม
หมดเมือง
อืม
ลองตับก็เด้อบัดนี้เด้อ
อืมอืม
มันต้อง
โอ้
ต้องผ่าขี้ริ้วพันตับเด้อ
เกินเกือบลงมัน
นี่ ต้องพันแบบนี้เนาะ
ไอ้ชีวิตหัวตับ
อืมนี่มาบาทนี้ โอ้
มันบ่แม่นผ้าขี้ริ้วห่อท้องเด้
ย หัวตับเนาะ <laughs> มาครับผมบาทนี้
ห่อตับ อืม
อืม ได้การได้การ มาเด้อพี่น้องเด้อพายที่เขามา
พันตับนะแม่
พันแล้วครับนี่
อืม อืม
อืม
อุ้ย
นี่ละขี้ริ้วพันตับเลยละอ่า
บักคิริว จวดแล้วตับ
ยางว่าทางคุณ
แบบ งาม
อืม
เตะเสือกเขาละ
ลุ้มลุ้ม เนื้อนี่จังหน่อย
พี่อ้อเออเขาซองพี่
อืม
เฮ้ย เฮ้ยอัน
นี่ละกึดๆนะ
เตะเสือกตกหลุมละ
ขันหน้าก่อน อืม
ข้างหน้ากับพ่อยดีขนาดเนาะบายบาย
จวดแล้วบัดนี้
ตักใส่เจียว
อ่ะเกี่ยวมันแล้วก็นี่เนาะ
อื
เออบ่อยมาพอดีหุ่นย่างทางบุกบ่อย
อืม
มาบอยเก้าอี้มา
ปุ่นตัวอีมาบ่อยสองตัวสามตัวพุ่น
บึบ
เอาเก้าอี้แดงพุ่นเก้าอี้เขียวไว้หันนะบอยเก้าอี้แดง
หมดเมืองอืม
อืม
อืม
รถไอ้จุก
คักคัก
เอาบ่อยๆรถไฟไปเลย
ได้การ
บ่อยกับรถเมียมันจัดจัด อืม
อืม
เฮ
คุณนะ
้ย
เบย คุณนะ
สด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 
สดเอาตับสดเอาตับตับลุด
บีมาบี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  นี่
แล้วรุดอีก
ตับลุดตับลุด
โอ
เออ้ทีละเออ
ยนั่นแหละเออ
รถไฟห้อง
เลิก
บัม
บ่แฮปปี้
บึบ
เอาเดี๋ยวก็ไปงานเสร็จ
โอ้แฮปปี้
อือ
แล้ววะ
มากเลย
หือ
ก็มากับเมีย
งานอยู่ครับ
ครับ
มาครับได้การครับผม
ระวังหลุมเด้อขาทั้งพี่เด้อ
เอาท่านผู้ซอยกับบายวันนี้เอาบายผู้ซอย
ขาทั้งพี่ขาทั้งพี่
โอ้
โอ้ผู้ซอยกินจุเว้ย
คือมาไว้คือกันนะ
เออ นี่เออนี่
มันมีหู
คนกินจุแซ่บนี่ต้องท่านสารวัตรแฮบครับผม
อืม
นี่ คุณเนาะ
อืม
บายหัวข้าวเนี่ยว่าท่าน
อืมครับครับ
เอ
อืมอ่า
อ ได้การนี่